สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2563 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต บทเพลงแห่งความรัก พบครูประจำวัน รักสุขภาพ เสริมสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน อาเซียนวีค ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ
แต่ลูกผู้ชายใจไม่หานสากลัวว่าน้องอีรำคาญ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจคนรู้ด้วยคำว่า ฟันเฟือง อ่านว่า ฟันเฟือง หมายถึงซี่โดยรอบตัวจักรตัวอย่างชาวฝรั่งเศสได้ประดิษฐ์เครื่องบวกเลขขึ้น โดยใช้หลักการหมุนของฟันเฟือง และการทดเลข ฟังอีกครั้งนะคะ คำว่าฟันเฟือง อ่านว่า ฟันเฟือง หมายถึงซี่โดยรอบตัวจักรตัวอย่างชาวฝรั่งเศสได้ประดิษฐ์เครื่องบวกเลขขึ้น โดยใช้หลักการหมุนเวียนของฟันเฟือง และการทดเลข ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจคนรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
เอ่ยคำว่ารักที่ข้าใจ รักจริงหวังแต่ง
Hello, today is 3rd of September 2020. Our English for today is check, reading, check, spell, check, meaning ตรวจเป็นคำกริยา Example, check your answer ตรวจคำตอบ Again, our English for today is check, reading, check, spell, check, meaning ตรวจเป็นคำกริยา Example, check your answer ตรวจคำตอบ Goodbye.
Good morning, everybody. My name is Gino. Our Tagalog word today is yaman, reading, yaman, in English, wealth. We will use wealth in a sentence. People with so much wealth should help the poor. Again, our Tagalog word today is yaman, reading, yaman, in English, wealth. We will use wealth in a sentence. People with so much wealth should help the poor. Thank you and goodbye.
ความเป็นไป เพราะว่าหัวใจพี่ไม่ห่าง รักจริงหวัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ สติมาสุขเมทติ แปลว่ามีสติย่อมมีความสุข ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่าสติมาสุขเมทติ แปลว่ามีสติย่อมมีความสุข ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับคุณครูนพดลมูลแก่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะเป็นวันหยุดโรงเรียนหยุดเรียนในสัปดาห์นี้ต่อสัปดาห์หน้าก็จะเป็นวันหยุดยาว4วันกันเลยทีเดียววันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์ เราก็จะมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็วันอังคารเป็นวันเปิดในสัปดาห์หน้าเป็นรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาเป็นบทเพลงใหม่แล้วในบทเพลงแห่งความรัก วันนี้บทเพลงแห่งความรักก็จะเป็นวันสุดท้ายของเพลงนี้คือเพลงจงทำดีไปฝึกร้องพร้อมๆกันเลยครับเชิญเลยครับ
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำจงทำดี มีศีลธรรม เพื่อผลกรรมดีงามตามสนอง
จงทำดี จงทำดี สร้างทางชีวิตที่มีมาลีลาดคลองพลางดำเนินเชิญขวัญครองโลกสีทองลำยองมองชื่นตา
จงทำดี จงทำดี เสียแต่วันนี้ดีกว่า
คุณธรรม นั้นล้ำค่า ทำย่อมรักษา ผู้ประพฤติธรรม
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำกรรมทำมา จะน้อมนำให้ผลกรรมดีงามตามตอบแทน
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำ
จงทำดี มีศีลธรรม เพื่อผลกรรมดีงามตามสนอง
จงทำดี จงทำดี สร้างทางชีวิตที่มีมาลีลาคลอง
ทางดำเนินเชิญขวัญคลองโลกสีทองลำยองมองชื่นตา
จงทำดี จงทำดี เสียแต่วันนี้ ดีกว่า
คุณธรรม นั้นล้ำค่า ธรรมย่อมรักษา ผู้ประพฤติตาม
จงทำดี จงทำดี ต่อกรณีที่ดีที่ควรกระทำ กรรมธรรมา จะน้อมนำให้ผลกรรมดีงามตามตอบแทน
จะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก
ครับพบกับคุณครูนพดลอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการพบครูประจำวัน วันนี้พบครูประจำวันเนี่ยคุณครูจะมานำเสนอคลิปคลิปหนึ่งซึ่ง โดดเด่นแล้วก็ดังอยู่ในโซเชียล ซึ่งคลิปเนี้ยหลายๆคนก็ได้เคยดูแล้วคุณครูเชื่อว่าอย่างนั้นแต่เป็นคลิปที่โดนใจมากๆเลย นักเรียนถ้าทำได้ตามคลิปนี้แล้วทุกคนเนี่ยถือว่านักเรียนเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและสุดยอด ลองชมคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเชิญไปรับชมเลยครับ
กดแชร์ผมเป็นหมื่นเป็นล้านเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญคือเราทำความดีไป เราได้ทำความดีไป เราภูมิใจตรงนี้ เราภูมิใจของเราเองว่าเราทำความดีไปไลค์มันไม่สำคัญ เราสนใจว่าเราทำความดีให้คนอื่นนั่นคือความสุขของเราอะ สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูปกรณ์ฉัตรคณิตชื่อเล่นน้องลาวาครับ อายุ 6 ปีครับ เป็นเลขาครับ เป็นหัวหน้าห้องแล้วก็เป็นผู้ช่วยครูครับ ก็ตอนนั้นฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีครับ เพื่อนเขากลัวเข็มอะฮะ ก็คิดว่า สงสารเขาเพราะ เขาก็จะไม่สบาย ไข้หวัดใหญ่มันรุนแรงมาก เธออะ ต้องฉีดไม่อย่างนั้น เธอก็จะไม่แข็งแรง ถ้าแลกกับเธอ เธอเจ็บแป๊บเดียว หรือว่าเธอจะไม่อยากเห็นพ่อแม่อีกเลย ง่าย
ตอนเนี้ยเดินไปไหนนี่มีแต่คนรู้จักเลยไหมครับทั้งโรงเรียน
รู้จักหมด
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่รู้ก็ว่าเอ้ยมันดัง
มีคนขอถ่ายรูปเยอะ
ตอนนี้ดังไปฝรั่งเศสแล้วนะ
ว้าวทำไมรู้ว่าตัวเองดังไปถึงฝรั่งเศส
แม่บอกครับ เพื่อนแม่ที่อยู่ฝรั่งเศส ไปนู่น
ก็คือเดินไปทั้งโรงเรียนเนี่ยมีคนขอถ่ายรูปเยอะไหม
ก็เยอะนะฮะ
โอ้โหรู้สึกยังไง
มีคนขอลายเซ็นด้วย แต่ความฝันสูงสุดคือการเตะฟุตบอลไปต่างประเทศอะ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นพ่อเสียเพราะเส้นเลือดหัวใจตีบเพราะผมกับพี่ก็ต้องแบบช่วยดูแลแม่มาถึงวันนี้ครับ พ่อตายมาประมาณ2 เดือนแล้วอะตั้งแต่วันนั้นแค่ประมาณวันหนึ่งก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับแต่คุณแม่จนตอนนี้ก็ปรับตัวไม่ได้เพราะคุณแม่แบบผูกพันกับคุณพ่อมากเลยครับ ครับ ตอนนี้เป็นผู้นำครอบครัวไปแล้ว แม่บอกว่าแล้วเราก็คิดว่าเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเป็นผู้นำครอบครัวคนใหม่แทนคุณพ่อ อยากให้คุณพ่อภูมิใจฮะ ด้วยความตั้งใจคือผมอยากให้แม่กับพี่สาวมีความสุขมากที่สุดแต่ผมอยากให้แม่รู้ว่าผมรักแม่ผมอยากให้แม่ได้ดีเสมอครับ ถ้าเธอไม่ฉีดเธอก็กลับเป็นน้องอดบานซะแต่ถ้าเธออยากอยู่ที่นี่เธอก็ต้องฉีด ก็คิดว่าผมไม่สนใจว่าคนจะกดไลค์กดแชร์ผมเป็นหมื่นเป็นล้านเท่าไหร่สิ่งที่สำคัญคือเราทำความดีไปเราก็จะได้รับผลตอบแทนผมไม่สนใจทั้งผลตอบแทนแล้วไลค์ เราได้ทำความดีไปเราภูมิใจตรงนี้เราภูมิใจของเราเองว่าเราทำความดีไปไลค์มันไม่สำคัญเราสนใจว่าเราทำความดีให้คนอื่นมันคือความสุขของเราอะ
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่ก็ชอบตรงนี้คุณแม่ชอบคุณแม่ไม่สนใจเลยที่ผมได้ออกรายการหรือออกอะไรแม่สนใจที่ผมได้ช่วยเหลือเพื่อนผมก็ภูมิใจตรงนี้มากกว่าการออกทีวีครับ
ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่ หลอกให้อายหลงใจพะวงร้าวราน
รักสุขภาพวันนี้เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับไข้เลือดออกของคุณหมอกุ้ง ไข้เลือดออกนักเรียนถ้าเป็นแล้วเนี่ย มันเหนื่อยมากเลย เสียเวลา เสียเงินเสียทองในการรักษา สุดท้ายอาจจะเสียชีวิต ครูเคยเล่าประสบการณ์ของครูให้ฟังแล้วนะครับคุณครูนี่เสียลูกชายไปคนหนึ่งอายุ17ปีด้วยไข้เลือดออก นะครับ แล้วท่านผอ.สุรินทร์มั่นประสงค์ของเราเหมือนกัน สูญเสียน้องไปด้วยไข้เลือดออกเช่นเดียวกัน คุณครูเคยนั่งคุยด้วยกันว่าเราจะรณรงค์ในฐานะคุณครูเนี่ยให้นักเรียนตระหนักในเรื่องไข้เลือดออกได้อย่างไร เลยครับคำว่าตระหนักในเรื่องไข้เลือดออกหนึ่งนักเรียนต้องมีความรู้ สองนำความรู้นั้นไปปฏิบัติ ไข้เลือดออกนะครับ การป้องกัน ก็ยังไม่ดีที่สุด ไม่ให้ยุงกัดเนี่ย เป็นการป้องกันยังไม่ดีที่สุดการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือต้อง กำจัด ตัว พาหะของไข้เลือดออกก็คือยุงลาย วิธีจะกำจัดง่ายๆตัดวงจรชีวิตเขาไม่ให้เขาเกิดได้ก็คือกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับ เราต้องรณรงค์ช่วยกันทุก7วันถ้าเรา กำจัดแหล่ง เพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายได้ เราจะตัดวงจร ยุงลายออกไปได้ น้ำขังเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่ว่าในที่ลับตาคนหรือที่โล่งแจ้ง ยุงลายมันก็จะไปวางไข่ น้ำใสแล้วก็นิ่ง แล้วมันฟักเป็นตัว ขึ้นมาแล้วเป็นยุงลายเนี่ยอย่างที่เราเคยชมคลิปไปแล้วหลายคลิป ยุงหนึ่งตัวสามารถจะไข่ได้500ฟอง และ500ฟองถ้ามันเจริญเติบโตขึ้นมันก็จะแพร่พันธุ์ได้มหาศาล แต่ถ้าไม่ให้มันออกไข่ได้500ฟองเนี่ย มันก็จะน้อยลงแล้วก็จะหมดไปนะครับคุณครูเคยบอกแล้วว่าถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยถ้าเราจะป้องกันโดยไม่ให้ยุงกัดเนี่ยเป็นไปได้ยาก นะครับ ก็ติดตามรับชมคลิปไข้เลือดออกกัน นะครับอย่างมีสาระเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันหมอกุ้ง วันนี้ดิฉันจะมาแนะเกี่ยวกับการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก เพราะหลายปีที่ผ่านมา จะมีเด็กไทยเสียชีวิตกับโรคไข้เลือดออกจำนวนมาก ฉะนั้นวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ถึงวิธีป้องกันและทำลายลูกน้ำยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะของโรคนี้ ในช่วงกลางวันเป็นเวลาที่เด็กๆนอนพักผ่อน แล้วมักจะไม่กางมุ้ง ซึ่งเป็นช่วงที่ยุงลายจะออกหากินในเวลากลางวันพอดี เมื่อเด็กๆโดนยุงลายกัด รู้ไหมคะว่าจะเป็นอย่างไร งั้นเรามารู้จักอาการของไข้เลือดออกกันดีกว่านะคะ อาการของไข้เลือดออก ที่เรามักจะพบในอันดับแรกก็คือ จะมีไข้ขึ้นสูงมาก ประมาณ 3-4 วัน และจะเป็นจุดเล็กๆสีแดง บางคนจะมีอาการอาเจียนด้วย ดังนั้นเราจะต้องรีบนำคนไข้ไปพบหมอทันที ลักษณะของยุงลายจะมีลักษณะเหมือนยุงทั่วๆไป แต่สิ่งที่แตกต่างจากยุงทั่วๆไปก็คือ มันจะมีปากยาวแหลมมากเพื่อใช้แทงดูดเลือดสัตว์อื่น วงจรชีวิตของยุงลายมี4ระยะก็คือ ไข่ ลูกน้ำ ดักแด้ และตัวเต็มวัย เมื่อเรารู้จักยุงลายแล้ว เราจะต้องรู้จักการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย 1. ควรปิดภาชนะเก็บน้ำเช่น โอ่งน้ำต้องมีฝาปิด 2. ภาชนะเล็กๆที่มีน้ำไม่มากเช่น แจกันควรเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ 3. ใส่ทรายกำจัดลูกน้ำในจานรองกระถางต้นไม้ 4. เก็บทำลายวัสดุเช่น ขวด ไห กระป๋อง ยางรถยนต์เก่า อย่าลืมกำจัดลูกน้ำยุงลายตามที่หมอกุ้งแนะนำนะคะ เพื่อเด็กไทยของเราจะได้มีสุขภาพดีและปราศจากโรคภัย บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ
ให้ได้สมพิรมกับน้องสมใจ จะขอไฟฝันแต่นางเดียว บอกขอของเกี่ยวยิ่งอื่นใด ได้แต่ลงไหลไฟฝันใจปอง
สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการอาเซียนวีคดิฉันเด็กหญิงภักจิราพิมพา สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูองค์กรสำรองข่าวฉุกเฉินของอาเซียนบวก3ซึ่งเกิดจากความร่วมมือกันของประเทศในอาเซียนจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน องค์กรสำรองข้าวฉุกเฉินของอาเซียนบวก3เกิดจากความร่วมมือของสมาชิกในอาเซียน และอีก 3 ประเทศได้แก่ เกาหลีใต้ จีน และญี่ปุ่น ที่ร่วมมือกันสำรองข้าวเพื่อใช้ในยามขาดแคลน หรือเกิดภัยพิบัติ รวมถึงให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นการบริจาคให้แก่ประเทศนอกสมาชิก ซึ่งในแต่ละปี ประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราก็จะมีการสำรองข้าวฉุกเฉินไว้ประมาณ 87,000 ตันต่อปี หรือประมาณ 87 ล้านกิโลกรัม โดยประเทศไทยได้ส่งจำนวนข้าวสำรองฉุกเฉินมากถึง 15,000 ตัน นอกจากนี้ยังมีการสำรองในรูปแบบของเงิน เพื่อนำไปซื้อข้าวบริจาคอีกด้วย นี่ถือว่าเป็นการรวมตัวกันเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหารสำหรับคนในภูมิภาคได้ดีเลยทีเดียวละค่ะ
แสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำสัน โอบริคันน้ำสั้นไหล
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
หมดความหมาย จะมีก็แต่